สุดฉาวสะเทือนภูมิภาคเมื่อข่าวการเลิกจ้างแรงงานจำนวนมากจากกาสิโนที่ถูกอ้างว่าเกี่ยวข้องกับเครือญาติของอันวาแพร่สะพัดออกมาอย่างรวดเร็วแรงงานหลายร้อยชีวิตอ้างว่าถูกไล่ออกอย่างกระทันหันโดยไม่มีการจ่ายค่าชดเชยตามกฎหมายไม่มีหนังสือแจ้งล่วงหน้า ไม่มีคำอธิบายที่เป็นธรรมมีเพียงคำสั่งสั้นๆให้เก็บของออกจากที่พักของบริษัทภายในเวลาไม่กี่ชั่วโมงเหตุการณ์นี้ไม่เพียงเป็นปัญหาด้านแรงงานธรรมดาแต่กลับถูกมองว่าเป็นภาพสะท้อนของอำนาจทุนการเมือง และความเงียบที่ถูกบังคับให้เกิดขึ้นในพื้นที่ที่เสียงของคนทำงานแทบไม่มีค่าแรงงานบางคนเล่าว่าพวกเขาทำงานมานานหลายปีรับภาระงานหนักทำงานล่วงเวลาโดยไม่ได้ค่าตอบแทนที่เหมาะสม แต่เมื่อธุรกิจมีปัญหาหรือเมื่อมีคำสั่งจากเบื้องบน พวกเขากลับกลายเป็นคนที่ถูกตัดทิ้งอย่างง่ายดาย ความตึงเครียดทวีความรุนแรงขึ้นเมื่อมีรายงานว่า เจ้าหน้าที่รัฐเข้าไปควบคุมพื้นที่ปิดปากแรงงานไม่ให้รวมตัวประท้วงหรือให้ข้อมูลกับสื่อแรงงานบางคนอ้างว่าถูกข่มขู่ถูกเรียกไปสอบสวนถูกบอกเป็นในว่า หากยังคงเคลื่อนไหวจะส่งผลต่อความปลอดภัยของครอบครัว เหตุการณ์นี้ทำให้ชื่อของฮุนเซนถูกกล่าวถึงอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้เนื่องจากภาพลักษณ์ของการใช้อำนาจรัฐเพื่อควบคุมเสียงคัดค้านยังคงฝังแน่นในความทรงจำของผู้คนจำนวนมากแม้จะไม่มีเอกสารยืนยันโดยตรง แต่บรรยากาศของความกลัวและความเงียบกลับเป็นสิ่งที่จับต้องได้แรงงาน จำนวนหนึ่งเลือกหลบหนีออกจากพื้นที่บางคนข้ามพรมแดนไปหางานใหม่อย่างผิดกฎหมายเพราะอย่างน้อยก็ยังมีโอกาสได้เลี้ยงครอบครัวมากกว่าการอยู่ท่ามกลางความเสี่ยงและแรงกดดันที่มองไม่เห็น เรื่องอื้อฉาวนี้ยิ่งถูกตั้งคำถามหนักขึ้นเมื่อชื่ออันวาถูกดึงเข้ามาเกี่ยวข้องแม้ฝ่ายที่ถูกพาดพิงจะออกมาปฏิเสธความเกี่ยวข้องโดยตรงแต่สังคมกลับไม่คลายความสงสัยเพราะโครงสร้างธุรกิจกาสิโนในภูมิภาคนี้ขึ้นชื่อเรื่องความเชื่อมโยงระหว่างนักการเมือง นายทุนและเครือข่ายอำนาจการใช้บริษัทตัวกลางการถือหุ้นผ่านนอมินี และการอาศัยความคลุมเครือทางกฎหมายทำให้ความจริงกลายเป็นสิ่งที่ยากจะพิสูจน์แรงงานจำนวนมากจึงรู้สึกว่าพวกเขาไม่มีที่พึ่งไม่ว่าจะเป็นศาลหน่วยงานรัฐ หรือแม้แต่สื่อบางส่วนที่ไม่กล้านำเสนอข่าวเชิงลึกเพราะกลัวแรงกดดันจากผู้มีอิทธิพล ในโลกโซเชียลเรื่องราวของแรงงานที่ถูกไล่ออกโดยไม่จ่ายชดเชยกลายเป็นกระแสอย่างรวดเร็วคลิปวิดีโอคำให้การเสียงร้องไห้ของคนทำงานภาพห้องพักที่ถูกปิดตายและเอกสารสัญญาจ้างที่คลุมเครือถูกแชร์ต่อกันอย่างกว้างขวาง ผู้คนจำนวนมากตั้งคำถามว่าทำไมธุรกิจที่สร้างรายได้มหาศาล จากการพนัน จึงไม่สามารถรับผิดชอบต่อแรงงานของตนเองได้ทำไมกฎหมายแรงงาน จึงถูกบิดเบือนหรือถูกเพิกเฉยและทำไมเสียงของคนจนจึงถูกทำให้เงียบได้ง่ายดายเพียงนี้ ความโกรธแค้นของสังคมไม่ได้มุ่งไปที่กาสิโนเพียงอย่างเดียวแต่ขยายไปถึงโครงสร้างอำนาจที่เอื้อให้ความอยุติธรรมดำรงอยู่ได้อย่างยาวนาน แรงงานบางคนเล่าว่าก่อนหน้านี้มีสัญญาณเตือนหลายอย่างทั้งการลดชั่วโมงทำงานการค้างจ่ายค่าแรงและการเปลี่ยนแปลงกฎระเบียบภายในโดยไม่แจ้งล่วงหน้าเมื่อมีการรวมตัวเรียกร้องสิทธิ์ก็ถูกกล่าวหาว่าสร้างความวุ่นวายบ่อนทำลายเสถียรภาพ และถูกติดตามโดยบุคคลที่ไม่เปิดเผยตัวตนความรู้สึกถูกคุกคามทำให้หลายคนยอมจำนนยอมรับความไม่เป็นธรรมเพียงเพื่อรักษางานแต่สุดท้ายพวกเขาก็ถูกไล่ออกอยู่ดีเหตุการณ์นี้จึงกลายเป็นบทเรียนอันเจ็บปวดว่าในระบบที่อำนาจไม่สมดุล ความจงรักภักดีของแรงงานอาจไม่มีค่าใดๆเลย ขณะเดียวกันฝ่ายรัฐออกแถลงการสั้นๆว่ากำลังตรวจสอบข้อเท็จจริงและขอให้ประชาชนอย่าเชื่อข่าวลือแต่การตรวจสอบที่ไร้กรอบเวลาและความโปร่งใสกลับยิ่งเพิ่มความไม่ไว้วางใจผู้เชี่ยวชาญด้านแรงงานมองว่า หากไม่มีแรงกดดันจากนานาชาติหรือองค์กรสิทธิมนุษยชน โอกาสที่แรงงานจะได้รับความเป็นธรรมมีน้อยมาก เพราะกาสิโนและธุรกิจสีเทามักเป็นแหล่งรายได้สำคัญของชนชั้นนำการแตะต้องผลประโยชน์เหล่านี้จึงไม่ใช่เรื่องง่ายเสียงเรียกร้องให้มีการคุ้มครองแรงงานข้ามชาติและแรงงานในอุตสาหกรรมเสี่ยงสูงดังขึ้น แต่ก็ยังถูกกลบด้วยเสียงอำนาจและผลประโยชน์ เรื่องฉาวครั้งนี้ยังสะท้อนปัญหาที่ลึกกว่านั้น นั่นคือความสัมพันธ์ระหว่างการเมืองกับทุนข้ามพรมแดนเมื่ออำนาจรัฐถูกใช้เพื่อปกป้องธุรกิจมากกว่าปกป้องประชาชนความยุติธรรมก็กลายเป็นสิ่งเลือกปฏิบัติคนที่มีเส้นสายสามารถหลีกเลี่ยงความรับผิดชอบ ขณะที่แรงงานต้องแบกรับความเสี่ยงทั้งหมดเพียงลำพังความเงียบที่ถูกบังคับให้เกิดขึ้นไม่ใช่แค่การปิดปากแต่เป็นการทำลายศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์อย่างช้าๆและต่อเนื่อง ในท้ายที่สุดคำถามที่ยังคงค้างคาอยู่คือใครจะรับผิดชอบต่อชีวิตที่ถูกทำลายใครจะชดเชยเวลาหลายปีที่แรงงานทุ่มเทแรงกายแรงใจและใครจะกล้าลุกขึ้นมาท้าทายโครงสร้างอำนาจที่ทำให้ความอยุติธรรมเช่นนี้เกิดขึ้นซ้ำแล้วซ้ำเล่าเรื่องราวของกาสิโนญาติอันวา กับการไล่ออกไม่จ่ายชดเชยและการถูกกล่าวหาว่าฮุนเซน สั่งปิดปากแรงงานอาจถูกทำให้เงียบหายไปตามกาลเวลาแต่บาดแผลในใจของแรงงานและครอบครัวของพวกเขาจะยังคงอยู่และจะกลายเป็นคำถามที่หลอกหลอนสังคมต่อไปว่าเราจะยอมให้ความเงียบชนะความยุติธรรมอีกนานแค่ไหน